สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม นานๆจะปรากฏตัวทีอ่ะ มาจะมาพูดเรื่องถึงน้องเนหน่อย หรือว่าดาบเนวัดดาวอ่ะ เป็นไงมั่งได้ข่าวช่วงนี้ฮอตเหรอ ทำเป็นท้าไฟ ไฟแต่ละคนน่ะ หัดดูแซ่เขามั่งเข้าใจปะ ไอตัวเองอ่ะเพิ่งจะโตเมื่อโลโซกุกแรงนี่เอง เข้าใจปะไปไฟกับพี่ตีอ่ะพี่ตีเขามีหมายไปไฟอะไรหน้าสนอ มึงบ้าปะเนี่ยไอ้กล้วยทอด ฮะ แหมถ้าไปลงจะไฟกับผม พี่เนยอยากไฟกับผมจริงเหรอ ถ้าเกิดพี่เนยจะไฟกับผมอ่ะ ผมให้พี่เนยสองคน ใครปะ ผมมวยลุมพินี ใครปะ วัดไซส์มาเลยเท่าไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ใครปะไม่ต้องมาทำเป็นเข้มทำโลกอินเทอร์เน็ตเข้าใจปะผมไม่เก่งทางโลกอินเทอร์เน็ตผมไม่ชอบ อยากเจอนัดสถานที่มาแต่เบื่อชอบนัดมายี่ขันน่ะ รอบไปให้ตำรวจจับเหรอมันไม่เอามันไม่ดี ใครปะ เอาที่ไหนดีอะ ไหนน้องเน่ลองบอกมาดิเอาที่ไหนดี มาแล้วเจอของหล่ออย่างเงี้ยมายี่ขันอีกแล้ว เซ็งอะ ชอบแบบไหนอะเซ็กหมูอะไรมั้ง แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างอะสบายดีเปล่า หวังว่าคงสบายดีนะ ยังรออยู่ เห็นสดจังเลยเห็นทำเป็นเข้มมันใหญ่เลย แล้วแผลเนี้ยใครอยากเอี่ยว เอี่ยวกันมาให้หมดเลยทีเดียวมัดรวมมาเลยใครปะ หน้าอินหน้าผมอ่ะยังสี่โลล่าให้ผมเลยใครปะยังไปเก่งทางโลกอินเทอร์เน็ต ผมไม่อยากจะเล่นหรอกโซเชียลเฮียอะไรเนี่ยเลอะเทอะใครปะ เห็นเก่งจังเลย เอาไว้คุยกันแค่นี้แล้วกันแล้วจะฝากบอกไว้เรื่องนะ ไอ้เรื่องมายงมายิงเนี่ย หัดซื้อปืนยี่ห้อดีๆหน่อย ไม่ใช่เอาปืนแบบ ปืนป๋องแปงมายิงอ่ะใครปะ ผมมารถถังฝั่งทนด้วยมั้ย ตายยากรู้จักเสือตันนะ รู้จักปะ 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 เสือตันอ่ะมันฆ่าไม่ตายอ่ะใครปะยิงมาสี่ห้าเม็ดอ่ะลงทุนซื้อลูกกระสุนสิครับไม่ใช่เอาลูกหัวตะกั่วมาใช้ เอาลูกหัวทองแดงสิพวกหัวระเบิดอย่างเงี้ยยิงแบบทีเดียวอยู่เลยตายไปเลยทีเดียวใครปะ ทิ้งทวนไปนิดนึงหาปืนยี่ห้อดีๆหน่อยจะยิงผมอ่ะใครปะ เหนื่อยหน่อยนะ แค่นี้แหละบ๊ายบาย รักนะจุบุจุบุ